มีใครอยากได้ดีแท้ไหม
อยากได้ผมอยากได้ครับ ผมผมผมอยากได้ดีแท้
ขอดีแท้หน่อย ขอฟรีได้ไหมครับ
นี่ไงร้านไมกี้ช็อปไปซื้อดิ
ร้านขายไมคราฟไอดีแท้ราคาถูก ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย
ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับไปรับชมคลิปกันเลย มาอุ้ยไม่ไม่ไม่ no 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 ทุกคนครับ โดนบูลลี่บูลลี่โดนบูลลี่ไอ
เซนครับ Official
โอ้ว้าวนี่มันเกมอะไรกันเนี่ย Hey guy โอ้ what what are you doing ว้าวหัวมันล้านจริงๆเลยนะตัวนี้นะโอเคทุกคนเราเอาชีวิตรอดกันก่อนดีกว่านะครับทุกคนเฮ้ยนี่มัน เอ ฟ ซี ผม ใช่ไหมนายคือ เอ ฟ ซี ของฉันหรือเปล่าโอ้ยโอ้ what what the f no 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 เราจะไม่ตีกันเกิดขึ้นนะโอเคทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะฮะก็วันนี้อยู่ในเกมของอืมตอนนี้ผมเริ่มสับสนแล้วระหว่างสองเกมนี้ Roblox หรือ Minecraft กันวะเนี่ย <laughs> What the fuck โอเคครับเดี๋ยวเอาชีวิตรอดก่อนแม่เกิดมาก็อยู่ในโลกอะไรก็ไม่รู้โลกมืดเลย ว้าวขนาด จี ยู ไอ หรือว่า Inventory ของ Minecraft ยังเหมือนเอ้ยยัง <laughs> ใน Roblox ยังเหมือน Minecraft เลยครับมันอะไรกันเนี่ยทุกคนดูหน้าผมดิ skin ผมใน Roblox นะครับทุกคนอาจจะเหมือนกับใน Minecraft นิดนึงนิดนึงนะก็เหมือนเหมือนอยู่โอเคเดี๋ยวผมทักทายแฟนคลับก่อนนะครับทุกคนใครเป็นแฟนคลับผมนะของ Roblox ก็สามารถตามผมมาเล่นได้เลยนะหรือว่า add ผมมาได้เลยผมจะรับทุกคนเลยนะครับผมโอเคยืมท็อตก่อนแล้วกัน <laughs> ยืมหน่อยละกันนะ ไปแล้วดูนะชื่อ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวขอไป craft ดาบมาก่อนเดี๋ยวเจอ พี วี พี ในตำนานจะกลับมาแล้วถ้าไม่มีไม้เราจะเอาชีวิตรอดไม่ได้เลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมงงมันมี shop ด้วยเหรอ พรีเมียม แอดมินเฮ้ยมีแอดมินด้วย Holy shit โอ้ว้าวพันห้าพี่ว่าไง โอเคแต่เราเราจะได้ธรรมดาก็พอแล้วเนาะเราไม่ต้องขนาดขั้นเติมก็ได้จริงๆนะเรามันไม่ใช่เทพทูอะครับเรามันก็คนธรรมดาที่เล่นเหมือนตามทั่วไปเหมือนประชาชนเดี๋ยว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 เจอฉันไอ้พวกนี่เดี๋ยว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 มึงเจอกู ขอ craft ก่อนได้ stick ละ ทำไม craft มันยากอย่างนี้เนี่ย เอออันนี้ต่อเลย ต่อไปแล้วก็ นี้ดาบเฮ้ยเอ๊ะ what เมื่อกี้อะไรอ่ะ no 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 เราจะไม่ตีกันเกิดขึ้นโอเค hey you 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 stop stop please เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมาจากไหนอะทุกคนมันเกิดตรงนี้เหรอไปดีกว่าจ้าเอ้ยมันมืดเกินอะทุกคนมันไม่มีแบบตอนเช้าหรือไงวะซื้อซื้อคำสั่งแอดมินพันห้าเลยเหรอโอ้ไม่ไหวว่ะพันห้าในเกมเราบอกมันเท่ากับต้องเติมเท่าไหร่นะ ติ๊ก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 เออช่างมันเถอะ Hey guy Hello Hello Oh no what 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 the No ตายเลยไอ้แม่ย้อย <laughs> เดี๋ยวเจอได้ ได้ได้นายจะโอ้โหมันมันมันไม่มืดเกินเหรอวะนายจะดูถูกฉันเกินไปแล้วนะเฮ้ยแต่ว่าเหมือนมีคนสร้างบ้านอยู่ตรงนี้นะคนมีคนแอบมาสร้างบ้านตรงนี้เหรอ เดี๋ยวนะฉันขอคราฟดาบก่อนฉันโดนเจ้าโล้นเมื่อกี้จัดการได้ยังไงเนี่ยคนเดี๋ยวผมจะแก้แค้นให้ครับเอาศักดิ์ศรีความเป็น Minecraft ของเรามัน player Minecraft เราจะแพ้ Roblox ไม่ได้ เออเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอขอฟาร์มก่อนขอฟาร์มก่อนแต่ว่ามันมันอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวนะเอาเน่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 เดี๋ยวเราจะทำเป็นมือเปล่าก่อนนะครับแล้วก็ Hey dude dude เออ ว้าว เอฟ ซี ช่วย thank you ว้าวว้าวว้าว What the fuck dude what are you doing แล้วของมันจะตกไหมเนี่ยเฮ้ยดูดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย thank thank you thank โอ้เมื่อกี้มึงฆ่ากูแล้วมึงจะให้ของกูอีกเนาะมึงใจดีเฉยเฮ้ย no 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 ใครเนี่ย เอฟ ซี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ no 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 ทุกคนครับผมโดนบูลลี่บูลลี่โดนบูลลี่ไอ้คุณจำจำผมได้ไหมพี่ไม้จำได้น้องเอ้ยพี่จำได้อยู่แล้วพี่จำ เอฟ ซี ทุกคนได้ครับ อ้าว no no เสียชื่อ Minecraft หมดไม่นะ please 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 โอ้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไป map อื่นกันดีกว่านะ map นี้ผมว่าแม่งผมแพ้แบบเปล่าๆเล่นไปแม่งก็โดนหวดโดนหวดโดนหวด I want sword Hey dude อ๋อโอเคโอเคแปลว่าน้องเขาน่าจะลงไปหาของหินให้แล้วก็เราจะทำดาบแล้วเราจะไป แก้แค้นโอ้โอ้วะเช้าแล้วโอ้ยมาอย่างนี้ค่อยเล่นง่ายขึ้นหน่อยเปิดคลิปมาก็มืดเลยครับ ทุกคนขออภัยมากนะถ้าใครที่มองไม่เห็นนะครับ โอ้ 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 my god thank you นี่คือความรู้สึกของคนจับไอ้ดาบหินครั้งแรกในเกม Roblox อยู่ไหน อยู่ไหนแล้ว เจอแล้ว น่ไอ้ยา no โอ้ no no ไหนไหนก็ไหนก็เป็นเหมือนกันเลยเนี่ย โอ้ โอ้ ฉันนี่มันเก่งสมคำล่ำลือจริงๆนะผมว่ามันต้องกลับมาแก้แค้นเชื่อผมไหมเฮ้ยเฮ้ยวะเมื่อกี้ทำอะไรผมเมื่อกี้ทำอะไรกูฮะเมื่อกี้ทำอะไรกูมานี่มานี่ไม่ต้องหนีเลยไม่ต้องหนีเลยโอ้โหแต่มันมันมัน moon moon moonwalk เหรอ ฮะ moonwalk อย่างนั้นเหรอ นี่ นี่นี่เอ๊ะ เอ๊ะ นี่เดี๋ยววะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดู map อื่นกันดีกว่า map นี้ก็เป็น map ที่ โอเคอยู่นะ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ map ขึ้นหน้าคลิปก่อนนะครับทุกคนก่อนเล่นโอเคก็เดี๋ยวไปดู map อื่นกันเลย เอาล่ะนะ มาดูซิว่า Roblox มันจะมีเกมที่เป็น Minecraft อีกกี่เกมกันนะ โอ้ โอ้ my god โอ้โห มันเยอะมากนะทุกคน ผมนึกคิดว่ามีนิดเดียว โอ้แต่ว่ามันก็ไม่ขัดเยอะ โอ้ยโอ้ยเยอะ มันยังมีอีกนี่ว่าโอ้ นี่แหละสินะที่เขาเรียกว่า Roblox Minecraft เหรอ Minecraft ไอ้นี่น่าสนใจ ลองเล่นดูหน่อยสิ ไอ้ปุ๊บ
A few moments later.
โอเค ทุกคนครับก็สวัสดีใน map ที่สองกันแล้วนะ เออ หลังจากที่เราได้ดู map หนึ่งไปแล้วนะทุกคนนะ เป็น map ที่ค่อนข้างที่จะ easy easy จะจ้าแบบง่ายนะ ผมสำหรับผมมันคือง่ายอยู่เล่นง่ายอยู่ Pro Player Minecraft อะครับ น้องๆ เดี๋ยวนะ เสียงเพลงมันมาจากไหนอะเออ ปิดแม่งเลย เดี๋ยวนะ ฉันเป็นตัวอะไรเนี่ย ฉันมัน skin Roblox แต่ว่ามีของให้ซื้อด้วยนะอืมใช้สิบเจ็ดหรอ มีหนึ่งเอง งั้นเดี๋ยวผมขอเติมก่อนแล้วกัน
A few moments later.
อ่าอ่าอ่ากลับมาแล้วสินะ กับฉันมีเงินอยู่สี่ร้อยบาท เอ้ย ว้าว มี skin ด้วยครับ ซื้อเลย จะรออะไรอยู่ล่ะ ว้าว so cute น่ารักมาก เฮ้ย zero two zero two ดีกว่า ฉันคือ zero two เฮ้ย เฮ้ย I am zero two เอ่อ what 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 no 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 I'm I'm sorry I'm I'm sorry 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 so sorry oh no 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 I gonna kill you ทำไมมันกระโดดนัวเดียอย่างนี้วะ ตายอีกเหรอเนี่ยไม่มันอึดนี่ อ้า ว้าว What What the fuck I'm เอ้ยโอ้ทุกคนครับดูแชทอ่ะ ดูตัวลงแชทครับ นี่มันมันอยู่มันอยู่อารมณ์แบบ Minecraft เลยตรงแชทแบบว่าขึ้นมาทางซ้ายมือตรงอันเนี้ย Hi sister เยอะ I'm I'm zero zero two อ้าวเขียนไม่ได้ด้วยช่างมัน เฮ้ยหมู หมู น่ารักจุงเบย โหบ้านทุกคนครับตอนนี้เต็มไปหมดเลยผู้คนเล่นเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวฉันกลับมารอแป๊บเดียวอืมมีอะไรน่าซื้อบ้างนะ เดี๋ยวนะดาบเพชรเท่าไหร่ ดาบเพชรยี่แปดซื้อไปเลย ซื้อให้ครบ full เพชรเลยละกัน งงเดี๋ยวเดี๋ยวคนงงกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องซื้ออันนี้ด้วยครับมัน ไม่นั้นเราขาดอาหารไม่ได้นะเอาชิ้นเดียวเองเหรอมันกดหลายๆชิ้นไม่ได้เหรอวะโอ้โหกูต้องซื้อทีละชิ้นด้วยนะ มันมันน่าจะมีงงนะทุกคนครับอยู่ๆกู full เพชรมาแบบเฮ้ยนี่มันเทพทู เหมือนกูพูดอยู่คนเดียวเลยตอนนี้จริงเฮ้ยซื้อได้แล้วเฮ้ยเฮ้ย guy โอ้ นี่มันตัวอะไรเนี่ย นี่แน่ตอนที่ทุกคนอาจจะมองด้วยความรวยของผมนะครับ โอ้ยไอหาที่มาเติมแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเกรียนคนเลยแล้วกันกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ก็เพียงพอแล้วทุกคนการเกรียนครั้งนี้ผมขอโทษ <laughs> นี่นะ เอือ เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ เอือ What what โอ้โอ้จะเอาเหรอจะเอาอย่างนั้นเหรอ คิดดีแล้วเหรอสู้พระเจ้านะ ฮะ Don't kill. Oh I'm I'm sorry I'm sorry I'm sorry โอเคทุกคนเขาจะไม่ไม่มีการฆ่าเกิดขึ้นนะครับ เออแล้วผมทำทำอะไรได้อีกไหมเนี่ย นอกจากสร้างบ้านเหรอโอเคไหนๆก็ได้บล็อกมาสร้างบ้านแล้วเนาะ เออเดี๋ยวเอ้ย ลาวา <laughs> อุ๊ วะ วะวะวะมันมันลามมันลามทำไมมันลามอย่างหน้าตาลาวาเป็นอย่างเงี้ย ทำไมหน้าตาลาวาเป็นเป็นอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ลาวาแล้วแหละมันลาวาเก๋โอ้ยตรงนี้ตรงนี้เหมือนเหมือนจะบั๊กนะโลกมันเป็นอะไรวะเนี่ย เออเด้เด้เด้อ่ะอ่ะฮะ อ่าทางบ้านไป อืมอย่างนี้เลยกันนะบ้าน basic basic เลย Hello hey you เอ่อนี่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 อ่าไม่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 นี่ก่อน ไหนวะ โอเค นี่ what what มันมันมันจะสื่ออะไรหรืออะไร เปิดไม่ได้เหรอเกมนี้ฉันจะสร้างบ้านได้มายืนอะไรของนายเนี่ย เพลงก็ดังเหลือเกินเฮ้บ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 ไป เอาเอ้ย What what the fuck มันทะลุบล็อกอย่างนี้ได้ด้วยเหรอถือว่าเป็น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 พื้นสีเขียวนะครับในห้องเออมันจะได้สวยๆอะไรประมาณนั้นนะ โอเคโอเค อืมถือว่าไม่ได้แย่นะฉันว่าบ้านฉันมันก็สวยอยู่พอสมควรนะถ้าเทียบกับเด็กอนุบาลนะอ๋อไม่สิเด็กอนุบาลยังสร้างสวยกับฉันอีกอะไรของนายเนี่ยมาพังบ้านทำไมอ่ะ พังแล้วก็ต้องซ่อมให้ด้วยนะไม่งั้นงอนพอได้ประตูเสร็จแล้วก็นี่เลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรูเป็นแหว่งแล้วก็เอาหินมาปะแปะแปะ เอออันนี้ก็จะเป็นบันไดเดินขึ้นไปชั้นสองอะนะ เออ เฮ้ย ว่าตูมีไปเดินออกแล้วมามาพังบ้านอีกกล้าดียังไงมาพังบ้านฉัน ฮะกล้าดียังไง เฮ้ย ว่าน้ำเป็นไรเนี่ยน้ำมันเดินตามบล็อกเลยนี่ น้ำมันมาเป็นคลื่นบล็อกอะ What are you doing? You kidding me? ทำไมมันต้องมาทำบ้านผมด้วยอ่ะ เฮ้ย ดูดิทุกคนนะเป็นรูหมดเลย ครับอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นแบบว่าชมวิวแล้วกัน เพราะว่าบล็อกไม่น่าจะเพียงพอ เฮ้ยผมว่าพออยู่ บอกเลยใครมาพังบ้านผมผมฆ่าแล้ว ฆ่าไม่เลี้ยง ไมกี้ผู้นี้จะฆ่าไม่เลี้ยงจ้ะ What are you doing โดมนี่มันไอ้โดมทุกคน มันมาได้ไงเนี่ย อย่างมันก็จะไม่ดี แล้วมันจะแย่งกันทำไมเนี่ยโอ้ เจริญเจริญเนาะพี่น้อง พี่น้องชาวไทย งอนเอาไปเลยบ้านนั้นเอาไปเลย โอ้โหมึงเนาะมึงก็เนาะ ไม้ไม่มีหรือไงเนี่ย ไม่ต้องมาไม่ต้องมาก้มหัวเลย บอกเลยใครใครใครตีบ้านใครพังบ้านผมผมฆ่าไม่อั้นไม่เลี้ยง เฮ้ย ว้าวจะว่าจะ โอเคครับทุกคนก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับผมใครอยากเล่นแมปที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้ลิงก์ไม่ก็หน้าคลิปหน้าเอ่อหน้าที่แบบว่าแมปนั้นนะครับทุกคนโอเคก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe และกดแชร์และกดกระดิ่งแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะฮะผมชอบการอ่านคอมเมนต์มากที่สุดแล้วนะในในบรรดาที่ผมพูดมาทั้งหมดก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผมเป็นคนที่ชอบไปนั่งอ่านคอมเมนต์มากเลย ถือว่า ถือว่าฉันให้แล้วกันนะ เอาไปเลย เอาเอาเอา เอา เอาให้คนอื่นเฉยเลย ไม่เป็นไรถือว่าเราเราซื้อมาแจกจ่ายประชาชนที่เขาเล่นกันอยู่นะ เฮ้ย ฉันไม่ได้ให้นายไปทำอย่างนั้น ไม่นะทุกคนผมจะแพ้ไม่ได้มันมีดาบเพชร ไอ้นี่ก็เนี่ยหอยอ่ะ กูไปก็ได้